กินค่ะ
อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปมาพอกับบ่าวเหินอีกเช่นเคยพาพี่พาน้องมากินหมกกบพี่น้องเอ้ย หมกกบ หมกกบอัน มือมือก่อนนี่พี่น้องเอ้ยไปการ ลงมาตะโขกว่าหั่นหิวข้าวแห้งขนาดนี้ ไปเอาฟืนพี่น้องเอ้ยสามาฮอดนี่ มาบ่ต้องเอาอะไรสำหรับบ่าวเหิน ยัด ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย แบรนด์นั้นสาววันกำลังไปซื้ออยู่กินท่า หมกกบหมกกบอันเซ่บๆ อืมแมงวัน นี่ เมื่อไรก็กินนั้น บ่เซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย บักเขือพวง หรือว่าบักแข้งบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องเอ้ย กินท่าแบน ชาวบ้านกำลังไปซื้อแบนอยู่ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกคน หน่อไม้ต้ม กบวันฝนตกแห้งเหมือนพี่น้อง แม่เก่านั่นจะเก็บตัวกบโค้มกัน มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เอาซะบ่นี่ เบิ่งนี่นะมือเส้นอยู่ มันเส้นยาเข้าไปได้ดอกเส้นยากเรานี่แหละ <laughs> แก่ข้าวพี่น้องเอ้ย เออคือบัดนี้ ใส่แบงเข้าไปแล้วคือรถ เมื่อคืนก็ได้ สามตัวพี่น้องสองตัวสามตัว ไปเลาะอันเบิ่งเมื่อคืนค่าหนึ่ง กับอันตะกแตนนิโมต่อไปเป็นนาตะกแตนแล้วบัดนี้ กบไข่ชูโตพี่น้องเอ้ยกำลังสิวางไข่ รถกับค่ายพี่น้องเอ้ยก็สิซ่า อยู่ผู้เดียว ไปถอดโทรศัพท์ไม่พอเลยไป สายสามนั่นเนาะ ยังหนาเงียบไปเลย เซ่บฮอดพี่หลอกพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้พอซ้ำนี้พี่น้อง แบบพอคลิปหน้า ใครเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวนด้วยพี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเอาฟืนลงรถก่อนนั่นพ่อเฒ่าเอิ้นนั่นไปว่านข้าวซอยอีกแล้ว ก็โทรมาแต่มื้อเช้าบ่าวเหินบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายมาพอกันดีพี่นะเดี๋ยวเอาฟืนลงรถไปว่านข้าวซอยพ่อเฒ่าก่อน โอ้เมื่อย